AR
บุ๊
AR BOOK ฉันรักในหลวง
ฉันรักในหลวง
ใช่ โอ้
โอ้
ว้าว
ว้า
จุดพลุด้วยเต็มเลย เห็นไหม กดได้ไหม
ก็ได้ไหม
ฉันรักในหลวง
ฉันรักในหลวง มีเสียงด้วย
ฉันรักในหลวง
อ้าว
ว้าย รีบผลักนิ้วหนูไปตู้นั้นปุ่มนี้เลยนี่
อ้าว หน้าต่อไป
พ่อ
ฉันรักในหลวง เพราะในหลวงรักพวกเราทุกคน
ข้างหน้ามัน
ด้านนี้ไง ถูกแล้ว ว้าว
ว้าว
ความรักของในหลวงอยู่ในคำสอนของพระองค์ พระบรมราโชวาท การทำดีถึงหากจะทำยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะถ้าไม่ทำ ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่ แล้วจะเพิ่มพูนขึ้นทำลายความดีทั้งปวงลงได้อย่างรวดเร็ว ไม่ทันรู้สึกตัว ทำความดีมีอะไรบ้างลูก อ๋อ ตั้งใจเรียน
พ่อคะ
ทำการบ้าน
พ่อหนูอยากทำแบบนี้
ไหนแบบนี้เหรอ
แบบนี้อะค่ะ
ช่วยแม่ทำงานบ้านเนี่ย อันเนี้ยช่วยอะไรเนี่ย
ช่วยยายข้ามถนน
เอ้ย ใช่แล้ว ใช่แล้ว
แล้วคนนี้สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
เดี๋ยวหนูก็ได้เจอคุณครูแล้ว นี่ในหลวง อุ้ยหลุดเลย
นี่
หน้าต่อไป <laughs> โอ้
ว้าวเครื่องบิน
ความรักของในหลวงอยู่ในสายฝนของพระองค์ นี่เป็นโครงการฝนหลวงนะลูก โครงการฝนหลวง จากปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นเป็นประจำ ทำให้ราษฎรและเกษตรกร ทำไมมันไม่นิ่งเลย <laughs> ทำให้ราษฎรและเกษตรกรขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในหลวงจึงทรงพระราชทานแนวคิดให้ทำการค้นคว้าวิจัยและทดลองทำฝนเทียมขึ้น นี่เห็นไหมทุกคนดีใจ ที่ฝนตกลงมา เพราะว่า
เขาไม่มีน้ำหรอคะ
ใช่ ตอนนั้นน่ะแห้งแล้งมากเลยลูก พื้นดินนี่แบบแตกระแหงเลยนะ จะบอกให้ เห็นไหมทุกคนดีใจเนี่ย
โอ้โหเล่นน้ำฝนกันใหญ่เลย
เย้
เขาเล่นน้ำฝนกันใหญ่เลยอะ
เย้ เอ้ หน้าต่อไป นั่นนี้อะไรเนี่ย โครงการพัฒนาพื้นที่ป่า ความรักของในหลวงอยู่ในผืนป่าของพระองค์
พ่อคะ พ่ออะไรเป็นอยู่
ไหน โอ้
อะไรเป็นอยู่
บินอยู่อะ ดราก้อนฟลาย
แล้วดิวเคยเห็นบ้าง
เคยใช่
อ๋อนี่ไงนี่ไง่
ใช
จะเริ่มเลยอ่ะ
โครงการพัฒนาพื้นที่ป่า ในหลวงทรงห่วงใยปัญหาป่าไม้ในประเทศไทยที่ลดลงเป็นอย่างมาก จึงทรงส่งเสริมการปลูกป่าทดแทน ควบคู่ไปกับการบำรุงป่าที่ทรุดโทรม ตลอดจนควบคุมและป้องกันไฟป่าด้วยวิธีการที่เรียบง่ายและประหยัดเพื่อให้ป่ากลับมาอุดมสมบูรณ์ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า เป็นแหล่งทัศนศึกษาและที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนทั่วไป เราก็ไปพักผ่อนได้เหมือนกัน
ผล
ดูสิ เนี่ยกล้าเข้าไปพักผ่อนมันมีช้างเนี่ย นี่นกอะไร
นกแก้ว
ไม่ใช่ นกเงือก
นกเงือก
ใช่เนี่ย
มัน
มันจะปากสีเหลืองๆนี้แล้วก็มีหงอนๆเนี่ย
ร้องยังไงเหรอคะ
มันร้องเงือกเงือก
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่อ่ะ โอ้กินน้ำกันใหญ่เห็นไหม มีน้ำกินด้วย
น้ำ
ป่าอุดมสมบูรณ์มากดูสิน้ำไหล ว้าว
มันไหลมาถึงบ้านเราแล้ว
มาถึงบ้านเราเลยอ่ะ เปียกไปหมดแล้วเนี่ย เอาเปลี่ยนหน้า อันนี้ ความรักของในหลวงอยู่ในเมล็ดข้าวของพระองค์ ใช่ อันนี้พันธุ์ข้าวพระราชทานวันพืชมงคล พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เป็นการทำขวัญเมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อให้ปลอดจากโรคและเจริญงอกงาม แล้วนำมาไถหว่าน
ดิว พ่อคะทำไมเขาต้องเก็บข้าวด้วยอะคะ
ฮะ เอาไปทำเป็นแบบว่าเมล็ดพันธุ์ บางคนก็เก็บไปเป็นที่ระลึก พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน พ่อไม่ได้ไปเก็บด้วยอะเด็ก ทำไงดีอะถึงจะฮะ
เขาไม่มีข้าวกินเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ เขาก็มาเก็บไปเป็นพันธุ์ข้าวไงลูก
เขา เอามาทำไมเหรอ
นี่ไง เขานำมาไถหว่านณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ซึ่งเป็นการเข้าสู่ฤดูทำนาและเพาะปลูกประจำปี
เขาเอาจะไปปลูกอะไรเหรอคะ
ดูสิ ก็ปลูกข้าวไงลูก
ปลูกข้าว
นี่ดูเห็นไหม เขาเก็บกันใหญ่เลย
เหมือนโดเรมอนเหรอ
เกี่ยวอะไรกับโดเรมอน นี่ โอ้วิ่งเก็บกันใหญ่เลยดูสิ เพราะว่าเขาแจก โอ้ย โอ้นี่ เก็บกันใหญ่ เห็นไหม เห็นไหม โอ้นี่วัดอะไรเนี่ย
วัดอะไรเหรอคะ
วัดอะไรเนี่ยวัดพระแก้วไงที่เอวาเคยไปอ่ะ จำไม่ได้อะวัดพระแก้วน่ะกำแพงวัดพระแก้วเห็นไหม
วัดพระแก้ว
ใช่เอาเปลี่ยนหน้า หน้าต่อไป ความรักของในหลวงอยู่ในผืนดินของพระองค์ ตรงนี้คือ โครงการที่ดินพระราชทานในหลวงพระราชทานที่ดินทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ให้สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจัดสรรให้เกษตรกรทำกิน โดยส่วนราชการต่างๆได้ร่วมกันแก้ปัญหา ดินเปรี้ยว ส่งเสริมการทำสวนเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่และเกษตรผสมผสาน จนสามารถทำประโยชน์บนที่ดินได้อย่างสมบูรณ์
ทำไมเขาต้องเขาดิวทำไมคนนี้ต้องบายบายด้วยอะคะ
อ๋อเขาบายบายเราไงแบบอยู่นี่นะฉันอยู่ตรงนี้ดูสิฉันปลูกข้าว
พ่อคะ
บายบาย
พ่อตรงนี้ก็มี
ใช่มีข้าวมีข้าว นี่ดูในหลวงดูแผนที่ใหญ่เลย
ดิวทำไมเขา ต้องบุกเข้าด้วยอะคะ
อ่ะปลูกข้าวไว้เราจะได้ซื้อข้าวกินไงจะได้มีข้าวกินไงลูก
ดิวอันนี้เราดูชื่อมันยังอ่ะ
ชื่อใคร
ชื่อในภาพหลวงอ่ะ ใน แม่หนูกดไปย่างอ่ะ
กดไงอ่ะ กดไปแล้วดูไปแล้ว
ดูไปแล้วเหรอ
ใช่ เปลี่ยนหน้าโอ้โหหน้านี้เป็นไงสวยมาก ความรักของในหลวงอยู่ในบทเพลงของพระองค์ ว้าวนี่คือเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวง เพลงพระราชนิพนธ์ยิ้มสู้ ในหลวงทรงพระราชนิพนธ์เพลงยิ้มสู้ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิรินิพนธ์คำร้องภาษาไทยเพื่อเป็นการปลอบขวัญและให้กำลังใจแก่คนตาบอด เป็นไงเขาร้องเพลงกันหมดเลยดูสิ
พ่อหนูจะฟังเพลงอันนี้จบอะค่ะ
จบเลยเหรอ
ให้จบเลยถึงจะเปลี่ยนหน้าได้ค่ะ
โอ้ในหลวงประพันธ์เพลงพระราชนิพนธ์เพลง ยิ้มสู้ เห็นไหม
แล้วเขาไม่เมื่อยแขนหรอ
<laughs> ก็ มีนิดคงเมื่อยนิดหน่อยแหละลูก เห็นไหมทุกคนร้องเพลงกันอย่างสุขมีความสุข
เพลงนี้จบก่อนนะคะ
นานไหมป้า
สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป
อ่ะฟังก็ฟัง
จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้ม
ชอบเหรอหนูชอบเหรอ
หนูชอบเพลงนี้อะค่ะ
เพลงชื่ออะไรคะ
ชื่อเพลงอะไรไม่รู้ค่ะ
เอ้าเพิ่งจะบอกไปว่านี่คือเพลงชื่อว่ายิ้มสู้
ยิ้มสู้
ใช่ ใครแต่งเพลงนี้ จบแล้วบายเปลี่ยนหน้า
พ่อดูตำรวจทหาร
ไหน
ตำรวจและทหารและตกเริ่มมาด้วย
อ๋อเนี่ยเหรอ <laughs> ฉันรักในหลวง <laughs> ความรักของในหลวงอยู่ในหัวใจของฉัน ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ใช่ก็นี่ไงนี่ดิคุณยายคนนี้นี่ คุณยายคนนี้มานั่งตากแดดแล้วก็เก็บดอกไม้มาเพื่อเอามาถวายในหลวงนะลูกดูสิจนดอกไม้เหี่ยวอ่ะในหลวงเดิน รู้สึกว่าจะเดินเลยไปแล้วนะแต่ก็เห็นคุณยายคนนี้พอดีเขา ก็เลยเดินกลับมารับดอกไม้นี้ไป เนี่ย คุณยายเขาก็ดีใจปลาบปลื้มมากเลย
หนูอยู่แต่หนูคิดถึงในหลวง
เนาะคิดถึงในหลวงเหรอ เปลี่ยนหน้า หมดยัง
แม่
เหลืออีกหน้าหนึ่งเหรอ
เหลืออีกหน้าหนึ่ง
ฉันรักในหลวงเพราะในหลวงรักพวกเราทุกคน โอ้ ทุกคนมารอในหลวงเนี่ยลูก เห็นไหมทุกคนมารอ รับเสด็จในหลวง เห็นไหม ตอนนี้เนี่ย เห็นไหมทุกคนรักในหลวงเลยเนี่ยดูสิ มานั่งรอนานมากเลยนะเนี่ยรู้ป่ะ นี่แล้วในหลวงก็ออกมาเยี่ยมเยียนประชาชน เห็นไหม ทุกคนในนี้รักในหลวงหมดเลย รักในหลวงไหมคะ
ดิวหนูรักค่ะ
เหรอ <laughs> ขา
ดิว ทำไมเขาต้องถืออันนี้ไว้อะคะ
เนี่ยเหรอ ถือธงไงลูกเนี่ยนี่ธงชาติไทยไงเนี่ย
ทำไมเขาต้องถือไว้อะคะ
อ้าวก็เขารักชาติไทยไงลูก
ดิว
ธงสีเหลืองนี่ก็เป็นธงประจำของในหลวงไงลูก
มันไม่มีชื่อ
เนี่ย อันนี้ก็เป็นธงชาติไทยที่เดี๋ยวหนูก็ต้องเคารพธงชาติตอนเช้าเนี่ยประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย อยากเคารพธงชาติไหม
อ๋อ
อยากเหรอ อ้าวหน้าต่อไป เมียวจบแล้วอ่ะ
หนูจะเริ่มใหม่เลยค่ะ
พอแล้ว
หนูจะเอาใหม่
ได้เวลานอนแล้ว เข้าใจ ได้เวลานอนแล้วเข้าใจเปล่า
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ จึงแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำสดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม